คือตอนนี้เราเราจะมาตอบโจทย์ในเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของตอบโจทย์ในเรื่องของการผมพูดเลยนะว่าหลายๆท่านเนี่ยนำพระทองคำเนี่ยเนาะหลายๆท่านนำพระทองคำเนี่ยพระที่เป็นพระพุทธพระสงฆ์เหรียญอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ เป็นรูปทรงที่ ที่นำไปหลอม แล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดได้นะว่า ไม่ต้องหลอมคุณเอามาให้ผมแล้วยิงเปอร์เซ็นต์ ผมซื้อวันนี้คนที่เอาพระเนี่ยไปหลอมเนี่ย คือมันสะเทือนใจผมนะส่วนหนึ่งนะ ผมเองจะไม่หลอมเลยนะ หลอมพอหลอมเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปยิงเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นมุมมองของการรับซื้อทองที่ดีนะคือมันก็มาตรฐานน่ะแต่สำหรับผมอ่ะไม่ต้องหลอม ยิงเปอร์เซ็นต์ เนื้อออกมาแล้วก็ซื้อขาย อันไหนเล่นก็บวกไปอันไหนไม่เล่นจะตามเปอร์เซ็นต์หรือว่าอันไหนจะเกินเปอร์เซ็นต์ก็คิดไป แต่ไม่ต้องหลอม นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำงานของผมนะครับนะอันนี้คือหลายๆท่านอาจจะเอ๊ะ มันสะเทือนใจนะบางทีเราเอาพระที่เรา หลอมจวบลงไปเนี่ยน้ำมันหายไปเลยนะก็เป็นก้อนเลยอ่ะถามว่าเป็นทองอยู่มันก็ยังเป็นทองแหละถามว่าความจำเป็นมันจำเป็นต้องหลอมไหมคือมันเป็นช่องทางในการในการขายได้ไม่ต้องหลอมก็ได้นะสำหรับผมถ้าเป็นพระไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะไม่ต้องหลอมนะเอาอย่างนั้นง่ายๆนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางกันแล้วกันว่าคุณไม่ต้องหลอมจวบไป นะแล้วคุณก็สามารถซื้อขายได้นะครับเนาะ เอาอย่างนั้นง่ายๆนะครับเนาะเอาว่าผมซื้อทองมาตรฐานจริงๆนะครับเนาะ